สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับเบสสิบแปดนิ้วนะครับสูตร บี วี นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้เข้ามาอยู่ หกใบนะครับสำหรับเช้านี้นะครับหกใบนะครับตะแกรงฉีกนะครับสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้สภาพตู้นี้ ยังใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ สาดสีระเบิดนะครับด้านข้างนะครับเต็มใบนะครับตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ บี วี นะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับตัวนี้ ยี่สิบมิลตะแกรงปั๊มนะครับ พร้อมสเปคคอนด้านหลังนะครับตัวนี้ขอบจับเหล็กด้านข้างสองฝั่งนะครับ ตัวนี้มีเข้ามาอยู่หกใบนะครับใบละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการตู้สิบแปดนิ้วนะครับสูตร บี วี นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ดอก ด้านหลังนะครับผมใส่ดอกด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาชม ในส่วนของเพจด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับพร้อมสเปคคอนนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ สภาพตู้นี้ยังใหม่ๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับสภาพตู้นะครับตัวนี้ ไม่มีขอบเหล็กนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ ตู้สิบแปดนิ้วนะครับราคาเบาๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับตู้ บี วี สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ สภาพตู้นี้สวยๆนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของตู้เบสนะครับสิบแปดนิ้ว บี วี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ